สวัสดีครับอยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับ ไปลอง test วิ่งเรียบร้อยนะครับ อ่า เงียบเลยนะครับเงียบเลยแต่เกียร์ห้ามีหอนนิดๆหลักๆตอนนี้จะไปอยู่กับเฟืองท้ายนะครับเฟืองอ่าดอกจอก พอเราวิ่งลอยลำเนาะพอเราวิ่งลอยลำแบบ รถมาลอยลำแล้ว เวลาเราเหยียบคันเร่งปุ๊บแล้วก็ผ่อนนะครับมันจะคอก ฮืดคอกฮืดคอก นะครับ อันนั้นมันจะดังจากชุดดอกจอกนะในเฟืองท้ายนะครับ แต่อันนี้ก็ใช้ได้หมดแล้วนะครับ ตอนเย็นไม่ได้ถ่ายให้ดูนะฮะแล้วก็ช่วงที่ทำคลิปตอนแรกประกอบนะครับ ที่ว่าประกอบหางเกียร์นะครับโทรศัพท์มันร้อนนะครับมันตัดแล้วแบตมันจะหมด <laughs> ชาร์จตั้งนานนะครับ กว่าจะมาถ่ายได้ก็ค่ำแล้วเพราะว่ามีตลาดนัดนะมีตลาดนัดมีตลาดนัดเปิดเพลงเสียงดังไม่รู้เรื่องนะ เวลาเราจะถ่ายมันก็ถ่ายลำบากครับมันไม่ได้ยินอะไรครับเพลงมันดังนะก็เลยไม่ได้ถ่ายอันนี้ก็เพิ่งมาถ่ายตอนมืดๆเนี่ยครับ ตอนมืดค่ำๆเก็บของเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินสักหน่อยนึง หิวแล้วนะครับก็ ทุ่มกว่าเอ้ยไม่ใช่ดิสองทุ่มกว่านะครับ เสร็จตั้งนานแล้วนะเสร็จตั้งนานแล้วแหละ นะครับตอนทำเสร็จก็ตลาดนัดเขายังอยู่เต็มเลยเนี่ยอันนี้ไปหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิไม่กี่โมงสามทุ่มแล้วดิ เออใช่ละสามทุ่มครึ่งแล้วนะครับ แหมเสร็จเรียบร้อยนะฮะไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันเยิ้ม ใช้ได้อีกหลายปีนะครับเปลี่ยนน้ำมัน อ่าเกรดเบอร์สี่สิบนะครับเป็นน้ำมันเครื่องนะฮะรถพวกนี้ก็จะใช้น้ำมันเครื่องนะครับ อีซู อ่า ดีแม็ก ก็ใช้น้ำมันเครื่องนะครับแต่ใช้เป็นเกรดสังอ่ากึ่งสังเคราะห์นะครับพวกสิบ สี่สิบ ถ้าเป็น All New ก็พวกอะไรนะ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับพวก เกียร์ห้าเกียร์ธรรมดานะครับ ถ้าเป็นหกเกียร์น้ำมันมันจะอีกเบอร์หนึ่งนะ ถ้าเป็นพวก หนึ่งจุดเก้า นี่มันจะน้ำมันมันจะอีกเบอร์คนมันจะคนละเบอร์นะครับ น้ำมันเฉพาะ แต่ถ้าเป็นทั่วไปก็ถ้าเป็นของ อีซู ตีเพชรเลยในประมาณนี้ก็จะเป็น ห้า ดับเบิลยู สาม ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ มั้ง นะครับก็เขาก็ใช้น้ำมันเครื่องนี่ครับแต่น้ำมันเครื่องบางตัวนี่ ใช้ไปพังนะครับ บางตัวนี่ใช้น้ำมันไปนี่พังนะครับ แต่คันรถยก ผมก็ใช้น้ำมันเครื่องนะแต่เป็นของคัตตอนนะครับสิบ สามสิบ น้ำมันเอ่อก็ใช้สิบ สามสิบแต่พวกนี้มันเกียร์รุ่นเก่าก็ใช้น้ำมันเกรดเกรดเดียวก็ได้นะครับเกรดเอ่อเกรดรวมแหละเบอร์สี่สิบนะครับ น้ำมันเกรดรวมเบอร์สี่สิบนี่มันจะใช้ได้ทั้ง <coughs> เครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเกรดรวม คือเอาง่ายๆเป็นน้ำมันเกรดต่ำอ่ะนั่นนะ แต่ถ้าเราจะใช้พวก อ่า สิบห้า สี่สิบ มันก็ใช้ได้นะครับ นะ หรือว่า ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ มันก็ใช้ได้นะครับ ตามตารางในคู่มือมันก็ใช้ได้ ขนาด ขนาดรถแบบเนี้ย ถ้า เอ่อ ไม่ดูแลเรื่องน้ำมันเกียร์มันก็พังนะ เพราะว่ารูระบายนะครับ รูระบายไอ อ่า รูระบายการหายใจของเกียร์เนี่ยมันอยู่ตรงด้ามเกียร์แล้วก็ตรงหลังเกียร์นะ มันจะมีอยู่สองจุดนะครับ รูระบายนะฮะ อยู่ตรงหางเกียร์ที่หนึ่งแล้วก็อยู่ตรง อ่า ด้าน เอ่อ ตรงคันเกียร์นะครับ ที่หนึ่ง โอกาสน้ำเข้ามันก็มีเยอะนะ บางคนขับรถลุยน้ำนะครับ ก็ลืมนะว่า เออ รูระบายมันอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเกิดมันมี เอ่อ ขี้ดินอุดเยอะๆนะครับ มันก็ไม่สามารถระบายได้นะ บางทีเราขับร้อนๆเนี่ย น้ำมันมันร้อน มันเกิดแรงดันนะครับ เกิดแรงดันอยู่สะสมอยู่ภายในเกียร์นะฮะ ก็ถึงทำรูระบายไว้ให้ เพื่อให้ระบายความร้อน อ่า ระบายแรงดันนะครับ ความร้อนสะสมในเกียร์เนี่ย ให้ระเหยออกไปนะครับ บางทีเราไปลุยน้ำ เราก็ลืม แล้วก็เราอาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะ อ่า ถ้ามันระบายดีๆ ก็คือไปลุยน้ำเนี่ย แช่น้ำไว้น้ำเข้านะครับ น้ำเข้านะ แต่ถ้าบางยี่ห้อบางรุ่น อ่า ก็อาจจะทำสายตัวระบายนะครับ เอาไว้ขึ้นไปด้านบน แต่อย่างถ้าเป็นเกียร์พวกเครื่องขับหลัง พวกเกียร์ เจ แซด นะฮะ เครื่อง เจ แซด เครื่องเบนซิน หกสูบขับหลังน่ะ รูระบายหรือว่าพวกวีโก้เกียร์ออโต้เนี่ย รูระบายมันจะอยู่บนหลังเกียร์ตรงหัวหมูนะ ตรงหัวหมูเกียร์นะครับ หลังเครื่องนะฮะ ถ้าดีหน่อยเขาก็ต่อสายไปประมาณคืบหนึ่งนะครับ เพื่อให้พ้นน้ำนะครับ เพราะว่าคงไม่มีใครลุยน้ำจนถึงเลยประตูนะ นะครับ ถ้าเลยบันไดเลยประตูนี่น้ำก็จะเริ่มซึมเข้าไปในตัวรถนะฮะ กล่องภายในรถที่อยู่ใต้คอนโซลก็จะมีอะไรบ้างล่ะ อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางคอนโซลหลักๆเลยนะครับ กล่อง แอร์แบ็ก นะครับ บางทีลุยน้ำนะครับ <laughs> เพลินนะฮะ โอ้ย รถรุ่นนี้ลุยน้ำได้สบายนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเซนนะฮะ ถ้าเอาแบบให้อลังการว่าเออวึงเวอร์วึง ก็เป็นมิลนะครับ อุ้ย ลุยน้ำได้ครับ แปดร้อยมิล แปดสิบมิล โอ้ แปดสิบเซน แปดร้อยมิล อะไรประมาณ การโฆษณา ก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนเกียร์หน้าเนี่ยก็ล้างเสร็จเรียบร้อย อะไหล่ทุกชิ้นล้างเสร็จเรียบร้อย ฝาสูบส่งไปลงกลึงนะ แต่ยังไม่ได้ไปซื้อซีลวาล์วให้เขาเลย พรุ่งนี้เดี๋ยวไปซื้อซีลวาล์ว ผมไปซื้ออะไรเนี่ย ผมไปซื้ออะไรคันนี้ ผมลืมเอาซีลวาล์วตัวอย่างซีลวาล์วไปทุกทีเลยนะครับ ไม่เดี๋ยวเอาไปเลยลืม เอาไปให้ลงกลึง เอาไปให้เขาเปลี่ยนนะครับ ป่านนี้คงรอแหละ พรุ่งนี้นะ ถึงจะได้เอาไป ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับพอดีคันนี้มาก็อันนี้ รถลูกค้านะไม่ใช่รถผมหรอก <laughs> นี่ครับออฟโรด นู่น นู่นครับ จอด เห็นลูกค้าใส่รถสไลด์มานะ ไม่ใช่รถผมนะครับ ลูกค้าใส่รถสไลด์มาก็จะไปประจำการอยู่ทางเหนือนะครับ จอดมาเจ็ดปี ก็เอามาให้ผมทำนะ ให้เปลี่ยนพวกของเหลวน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คระบบไฟทำแอร์แค่นั้นแหละนะครับ งานก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับหาตังค์ก่อนหาตังค์หาตังค์ เดี๋ยวไปหาอะไรรับประทาน หรือว่าหาอะไรกิน <laughs> ดีกว่า เริ่ม เริ่มเพลียๆแล้วนะครับ ก็คันนี้นะครับซ่อมเกียร์นะซ่อมเกียร์ก็ จริงๆนะถ้าไม่ได้ล้างเสื้อเกียร์นะถ้าเราไม่ได้ล้างเสื้อเกียร์แค่เช็ดเช็ด เช็ดเช็ดถูๆแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนวันเดียวก็เสร็จนะครับแต่นี้กว่าจะได้รื้อก็จะเย็นแล้วนะครับเมื่อวานกว่าจะได้รื้อก็เย็นแล้ว กว่าจะออกก็ หกโมงแล้วนะครับหกโมงรื้อแยกชิ้นก็ประมาณห้าโมงแล้วนะครับ วันนี้เพิ่งจะได้ไปซื้ออะไหล่แล้วก็ประกอบ ประกอบยกเกียร์ขึ้น เทสทดสอบนะฮะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อจะได้ดูเฟืองท้ายสักหน่อยอ่าดูน้ำมันเฟืองท้ายนะพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะดูน้ำมันเฟืองท้ายหน่อยกว่าอันนี้กว่าจะกว่าจะเสร็จมันก็มืดไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นลิฟต์ดูน้ำมันเฟืองท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเพราะว่าน้ำมันเกียร์ก็หมดสภาพแล้วนะครับ นะฮะ รถประหยัดครับใช้พังกันเป็นเกียร์ไปแต่อันนี้ เกียร์มันไม่พังนะครับลูกปืนมันแตก <laughs> แม่งรอทุกลูกเลยนะครับลูกแรกแตกลูกสองสามสี่ห้าเนี่ยดังนะครับแค่แค่แค่ ก็ไหนๆก็ถอดแล้วอะไรก็อะไรนะคันนี้อยู่ประมาณ อะไหล่ทั้งประเก็นประเก็นเกียร์นะครับประเก็นเสื้อเกียร์ลูกปืนนะครับ ลูกปืนเกียร์แล้วก็ปอกบูท อ่าอยู่ประมาณ เกือบเกือบสามพันไม่ข้ามสามพันนะครับ ลูกปืนก็เป็นพวก เอ็น เอส เค นะ ไม่ข้ามสามพันนะครับเฉพาะอะไหล่ รวมน้ำมันเกียร์แล้วนะครับ ปอก ปอกก็ร้อยกว่าบาท วันนี้ไปซื้อชุดลูกปืนนะครับกับน้ำมันเกียร์ ก็สองพันกว่าบาทนะครับ แล้วก็ ซื้อปอกซื้อซีลปลาย กาวหลอดหนึ่ง ไม่ข้าม สามพัน หรอกครับ อะไรอะค่าแรง นะครับในการซ่อม คือจะเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนเนี่ยผมเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนนะครับตัวชิ้นอื่นอะไรเราไม่ได้ไปยุ่งไง ถ้าเกิดทำมากกว่านั้นนะครับมันค่าอะไหล่เนี่ยมันมีเกือบหมื่นอยู่แล้วนะครับ นะเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนเกียร์ใหม่เป็นเกียร์อะไรเกียร์ไต้หวันเกียร์จีนอะไรเงี้ย นะครับมันก็มียกลูกนะ แต่ส่วนมากถ้าเป็นพวกนี้เขาก็หันไปเล่นเกียร์ ดีแม็ก กันหมดแล้วแต่ถามว่า รอบมันน้อยก็จริงนะครับวิ่งก็จริงนะแต่มันหนักเครื่องตลอดนะครับ รอบน้อยลง ทำไมเราต้องไป ไปไปไปเล็งเฉพาะไอ้รอบเครื่องอะ รอบน้อยลงรถวิ่งเร็วกว่าเดิม แต่นั่นแหละครับมันฉุดเครื่องตลอดนะครับ เครื่องทำงานหนักตลอดนะครับมันประหยัดตรงไหนผมอยากรู้จริงๆเลย ผมเคยใส่ดูแล้วนะครับ รอบแม่งต่ำอ่ะ <laughs> รอบมันต่ำนะครับแต่เราต้องแช่คันเร่งไว้ตลอดเพราะว่าเครื่องมันรุ่นเก่านะ เครื่องมันรุ่นเก่าแล้วก็มันก็เริ่มหลวมตามยุคตามสมัยเขานะครับ เราจะเอามาเทียบกับไอ้รถรุ่นใหม่ๆพวกเอาง่ายๆแค่วีโก้นี่แหละ นะจะมาเทียบกับวีโก้ ดีแม็ก ไม่ได้นะครับเพราะรอบเครื่องอ่ะเครื่องเขาทำขึ้นมานี่มันอัตราเร่งมัน กำลังอัดหรือว่าการเทคโนโลยีในการคำนวณการผลิตเครื่องมันมาเนี่ยมันพัฒนานะครับ กับรถแบบเนี้ยยุคเก้าสิบน่ะ พอเรามาบ่นว่ารถเราไม่วิ่งวิ่งสู้เขาไม่ได้ก็ใช่ครับบนถนนเนี่ยมันมีแต่รถรุ่นใหม่ๆไง เราลืมคิดกันมาทางนี้หรือเปล่า บนถนนนี่มันทุกวันนี้มันมีแต่รถรุ่นใหม่ๆเราออกตัวไปก็ไม่ทันเขาหรอกนะครับ รถเดิมๆเนี่ยรถ standard เนี่ยต่อให้เราไปทำปั๊ม ไปทำแรงมันก็หมดเงินเยอะแยะนะครับมันก็ไม่ได้ประหยัดหรอกนะ เพราะว่าพอไปทำแรงเอารถเครื่องก็ต้องรับภาระ รับภาระคือว่าต้องรับกำลังอัดเยอะๆนะครับ ทีนี้พอเครื่องมันเริ่มมีปัญหาเราก็ต้องไปขยายความจุนู่นนี่นั่นกว่าจะทำให้มันแรงนะครับก็วางคอมมันเร็วไปก็จบเลยนะครับถ้าคนมีเงิน ไม่ต้องไปทำหรอกครับปั๊มสาย เอา หนึ่งจุดเก้า วางไป แรงประหยัดหกเกียร์ต่างหาก นะ <laughs> ครับ นะสำหรับขาซิ่งนะ แต่ถ้าปั๊มคนเขาคอเขาแบบว่าคนคนคอที่แบบว่าชอบปั๊มสายนะครับ แพงเท่าไหร่เขาก็ทำนะ หมดเป็นหมดเป็นแสนๆเขาก็ทำนะครับ เครื่องบล็อกเดิม upsize ข้างใน ทำปั๊มใส่เทอร์โบ นู่นนี่นั่นไล่เกียร์ไล่เฟืองท้ายโอ้เป็นแสนนะครับผมบอกให้ ใครที่คิดว่า ทำแค่นี้ใส่เทอร์โบทำปั๊มหน่อยแล้วก็แรงนะครับมันไม่แรงหรอกครับ <laughs> ถ้าเครื่องแรงนะเกียร์ยังเล็กๆอยู่เฟืองท้ายยังแบบว่าผอมๆอยู่อ่ะ มันก็ได้แค่นั้นกลายเป็นเครื่องเหลือ เกียร์ก็สุดแล้ว มันก็จะไปเรื่อยนะครับ แต่งรถต้องใจรักนะฮะ ต้องไม่ไม่ถอดใจนะครับ อย่าไปถอดใจ อย่างของผมเนี่ย มันทำมาจนเบื่อแล้วนะ มันไม่ได้ถอดใจคือมันตามวัยตามอายุอ่ะมันเริ่มเบื่อแล้ว <laughs> ผมทำมาหมดแล้วนะครับ มันทำมาหมดแล้วอ่ะ ผมก็เฉยๆนะ เพราะว่าทุกวันนี้ของมันเนรมิตง่าย ครับ มันเนรมิตง่าย อะไรอะไรก็แบบเป็นชุดเซ็ตชุดสำเร็จมา แต่ถ้าอยากจะได้แตกต่างก็ต้องไปเดินสดด้นสดขึ้นสดๆจากทางร้านเทอร์โบอะไรพวกนี้นะครับ นะฮะ มันจะแตกต่างนะครับ แต่ถ้าเราซื้อชุดคิดเปิดฝากระโปรงมาก็เหมือนกันหมดนะครับ แต่สำหรับรถประมาณพวกนี้ก็จะเป็นงานสร้างซะเยอะนะครับ เพื่อให้เหมาะกับ ความชอบความต้องการของลูกค้านะนะครับ ของเจ้าของรถ เจ้าของรถชอบเดินแบบนี้ เลื้อยไปแบบนี้ นะครับ ถ้าชุดสำเร็จมามันก็ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะ มันไม่เหมือนกับงานขึ้นสดนะ งานขึ้นสดกับร้านมีชื่อเสียงแล้วก็สู่ราคาหน่อยนะครับ เพื่อได้ของสวยๆงามๆมานะ ทุกวันนี้เขาก็ งานสวยราคาไม่แพงก็มีเยอะนะครับ งานท่ออินเตอร์เทอร์โบอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าของทุกวันนี้มันมีเยอะเกลื่อนไปหมดนะครับ มันก็อยู่ที่ช่างอยู่ที่อู่เนี่ยฮะที่ว่า กับเจ้าของรถเขาจะสื่อสารกันรู้เรื่องแค่ไหนนะครับ ต้องการแบบไหนอะไรยังไงก็คุยกันไปนะครับ นี่แหละ ผลลัพธ์ออกมาก็จะได้คุ้มทั้งเรื่องเงินเรื่องความสวยงามนะครับ นะ รถแบบนี้ก็ตามอายุขัยนะครับ จะให้มันวิ่ง อ่าเหมือนรถรุ่นใหม่ๆมันก็สู้เขาไม่ได้นะรถเดิมๆนะครับเครื่องก็หลวม เกียร์ก็เล็กนะครับเฟืองท้ายก็น้อยเดียวนะครับ ส่วนมากเนี่ยพวกรถแวนแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ ที่เขามาต่อแวนเงี้ยผมว่านะเขาเอาพวกเครื่องที่เป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเนี่ยที่เป็นเหมือน เหมือนรถกระบะตอนเดียวอ่ะ เอามาต่อเป็นแวนอ่ะ เบอร์เบอร์อ่าเบอร์อัตราทดของเกียร์กับเฟืองท้าย มันจะไม่เหมือนกับเขาเรียกอะไรมันจะไม่เหมือนกับรถที่เป็นอ่าตัวตัวแคปเนาะ นะมันจะไม่เหมือนกับพวกตัวแคปนะครับ อัตราทด เพราะว่าขนาดหางเกียร์มันคนละเบอร์ส่วนมากผมก็เคยเจอเบอร์พวกอะไรนะ สองแปดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันอะไรนะศูนย์ อะไรสักอย่างเลยแหละผมก็จำไม่ได้แล้วเฟืองท้ายผมหมุนดูแล้วก็มันก็อัตราทดมันก็คนละตัวนะครับ นะมันไม่ใช่ สี่จุดหนึ่ง นะตัวเนี้ยน่าจะ สี่จุดสาม ด้วย นะครับเหมือนแบบเป็นเฟืองท้ายรถบรรทุกอ่ะ ผมหมุนหมุนดูเลยนะครับ แล้วพวกเสื้อเกียร์เนี่ยมันจะเล็กนะครับ เสื้อไอเสื้อเฟืองท้ายมันเล็กนะ พวกมังกรทอง มันไม่เหมือนดากอนนะครับ ดากอนถ้าเป็นตัว สองพันแปด เนี่ยเฟืองท้ายมันจะใหญ่นะ เสื้อเพลาก็จะใหญ่ แต่ถ้าเป็นดากอน สองพันห้า ชุดเฟืองท้ายกับคานหลังมันก็จะเล็กเหมือนกันนะครับ เล็กเหมือนพวกเนี่ยมังกรเงี้ย นะครับ มันต้องสังเกตดูนะครับ พวก เอ่อมังกร สองพันห้า เทอร์โบอ่ะ เฟืองท้ายมันยังเล็กอยู่นะครับ มันไม่ได้ใหญ่เลยนะ เคยก้มไปดูมั่งไหมครับ <laughs> ความแตกต่าง ถ้าเป็น สองพันแปด นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง สองพันแปด ดากอนเนี่ย เฟืองท้ายมันใหญ่นะ ใส่กับ อ่ายำใส่กับของ ดีแม็ก ได้ครับ เลือก เลือกเบอร์ได้นะ ถ้าจะเอาคาน ดีแม็ก มาใส่มันก็จะกว้างนะครับ ใส่แม็กอะไรมันก็จะล้นออกคิ้วไปเลยนะครับ ออกคิ้วกระบะไปเลย แล้วก็รูแหนบเนี่ยมันก็จะกว้างกว่านะครับ กว้างกว่า จะไปทางใส่แหนบมันก็จะกลายเป็นตรงเตงหรือว่าหูบูทยึดแหนบมันจะบิดนะ คือการวางคาน ข้ามข้ามรุ่นนะครับ มันจะต้อง เอ่อทำให้มันพอดีนะครับ ให้มันวางแล้วแบบลงเป๊ะๆนะครับ ไม่มีการฝืน ไม่มีการถาง ไม่มีการหุบ ถ้าเราไปฝืนนะครับ อ่า กะพวกบูทยางอะไรก็แล้วแต่มันจะเสื่อมสภาพเร็วมาก เร็วมากๆเลยนะครับ มันจะกินนะ มันเอียงไง เพราะว่าแหนบมันเอียงนะ มันบิดแล้ว มันบิดแล้วก็การยุบตัวอะไรมันก็เพี้ยนไปหมดนะครับ แต่อย่างบางคนเขาก็หาคานมาใส่นะ มันจะมีแบบว่าล้ำๆหน่อยนะครับ ก็ไปตัด ตัดแขนออกนะครับ ดีแม็ก นี่แหละ ใช้คาน ดีแม็ก นี่เลยนะ แต่ไปตัดออกย่นนะครับ ย่น แล้วก็ไปกัดเฟืองเพลาขับใหม่ นี่ครับ ของแท้ ของแท้ ลงทุนของแท้นะครับ ใช้คานเพลา ดีแม็ก นะครับ แต่ไปตัดย่นนะครับ ตัดย่นหน้าแปลนนะครับ ให้สั้นเข้าไป ให้ ให้มันสเปคมันได้เหมือนกับของเดิม แล้วก็ ถอดเพลาข้าง ไปกัดเฟืองใหม่นะครับ ทีนี้ก็ต้องมีเฟืองสำรองที่กัดมาแล้ว ถ้าไม่มีเฟืองสำรองเวลาไปเพลาขาดเพลาคด หน้าแปลนคด <laughs> หาเปลี่ยนไม่ได้นะ เพราะมันยาวกว่า ต้องมีอะไหล่สำรองนะครับ เนี่ยมันจะเสียตรงนี้ ดัดแปลงให้มัน ดัดแปลงให้มันเท่ากันกับตัวรถเดิมหรือว่าเพลาเดิมมันได้นะครับ แต่ข้อเสียคือเวลาเราจะเปลี่ยนอะไร มันค่อนข้างลำบาก แต่จะว่าคดมันก็ยากนะครับ ถ้าเราไม่เกิดอุบัติเหตุนะ ไม่ได้เป็นบรรทุกแบบว่าเวอร์ๆนะครับ ไม่ได้บรรทุกหนักเกิน เราก็เอาเพลาเนี่ยมาทำมาย่นได้นะครับ ย่นให้สั้นลงนะครับ ได้นะ เพราะลูกปืนดีแม็กมันใหญ่นะ ลูกปืนหรือว่าเสื้อเพลามันใหญ่นะ เราก็เอาคานดีแม็กมาย่น เราไม่ต้องไปหานะครับ ไม่ต้องไปหาแล้วไอ้พวกอะไรนะ เสื้อเพลาดากงดากอน เดิมๆ เอาคานดีแม็กนี่แหละ ส่งโรงกลึงย่นเลยครับ เอาตัวอย่างของคานเดิมไป นะฮะ แล้วถ้าเรามีล้อแม็กเนี่ย ถ้าเรามีล้อแม็กเราก็คำนวณดีๆนะครับ เราอยากเราหาล้อแม็กให้มันเหมาะสมกับตัวเราอ่ะให้ให้เหมาะเหมาะสมกับ กับรถแล้วก็ให้มันแบบเฉียวๆคิ้วเข้าไปนะให้มันดูอิ่มแล้วก็เต็มนะแล้วก็ กะเอาว่าเออต้องตัดย่นเข้าไปกี่นิ้วนะครับ แล้วเราจะใช้แม็กแบบเนี้ยนะต้องดูเลือกแม็กด้วยนะให้เข้าที่เข้าทาง พอเราตกลงปรงใจเรามั่นใจเราจะใช้แม็กล้อขนาดนี้ นะพอเรารู้ระยะปุ๊บเราก็ เอาไปลงกลึงไปย่นคานให้มันสั้นลงนะครับ แล้วก็ย่นขยับ รูสะดือแหนบนะครับของแป้นตัวเพลา ให้มันเข้าที่นะแค่นี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะ ขอบคุณนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับกับกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับอู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิส ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับค่ำคืนนี้หลับฝันดีนะครับผมสวัสดีครับ